สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำวิธีการทำ Login ใน Construct ทู นะครับ ซึ่ง Login ตรงนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการไปเชื่อมข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งเราจะเก็บข้อมูล Username และ Password ในการ Login ไว้ที่ Database นะครับ โดยจะใช้เซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ ชื่อว่า AppServ ในการทำนะครับ และก็รหัสผ่านในการติดตั้ง AppServ นะครับ ใช้ User เป็น root แล้วก็รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ โดยเราจะเริ่มต้นด้วยการนะครับสร้างพื้นหลังขึ้นมานะครับ โดยใช้ PowerPoint นะครับ แล้วก็พื้นหลังในหน้า Login Success ด้วย PowerPoint นะครับ เป็น สอง หน้า จากนั้นนะครับให้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรม AppServ นะครับ เพื่อจะมาจำลองเซิร์ฟเวอร์ในเครื่องของเรานะครับทำการติดตั้งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ run browser นะครับ โดยการพิมพ์คำว่า localhost นะครับ แล้วกด enter ก็จะนำเข้าสู่หน้า AppServ จากนั้นนะครับให้คลิกที่ PHP MyAdmin Database Manager นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อจะไปสร้างฐานข้อมูลนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้า PHP MyAdmin แล้วนะครับ ให้ไปที่ปุ่ม New เพื่อจะสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาใหม่นะครับ คลิกลงไปตรงช่อง Create Database ตรงนี้นะครับ พิมพ์ชื่อฐานข้อมูลนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อฐานข้อมูลว่า My Database นะครับ เสร็จแล้วนะครับ รูปแบบตรงนี้นะครับ จะใช้ ยู ที เอฟ แปด นะครับ Unicode ซี ไอ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Create นะครับ เพื่อทำการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ ตอนนี้ได้ฐานข้อมูล My Database เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะสร้างตารางขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะใช้คำสั่ง เอส คิว แอล ในการสร้างนะครับ ซึ่งได้ทำการพิมพ์คำสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะคัดลอกคำสั่งนะครับ ไปสร้างได้เลยนะครับ คลิกขวา Copy จากนั้น Ctrl V นะครับ วางคำสั่ง เอส คิว แอล ลงไปนะครับ โดยจะสร้างตารางที่ชื่อว่า Member นะครับ ภายใต้ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า My Database นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ สาม field ก็คือ ไอ ดี นะครับ ใช้เป็น primary key username สำหรับเก็บ user แล้วก็ password สำหรับเก็บรหัสผ่านนะครับ เมื่อวางคำสั่งเรียบร้อยนะครับ เราก็มาคลิกที่ปุ่ม Go นะครับ เพื่อทำการสร้างตารางขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราได้ตาราง Member เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอยู่สาม field เสร็จแล้วทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปในแต่ละ field นะครับ โดยการใช้คำสั่ง เอส คิว แอล อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำการคัดลอกคำสั่งได้เลยนะครับ คลิกขวา Copy จากนั้นนะครับมาที่แท็บ เอส คิว แอล นะครับ ทำการ Control V ลงไปนะครับ เป็นคำสั่งที่เราจะนะครับนำข้อมูลชื่อว่าอภิวัตเข้าไปใน username นะครับ แล้วก็รหัสผ่านคือ ห้าห้าห้า นะครับ เข้าไปเก็บใน field วัด field password นะครับ คลิกที่ปุ่ม go อ่าตอนนี้เรียบร้อยครับ ในฐานข้อมูลเรานะครับ ก็ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ username password นะครับ แล้วก็ ไอ ดี คือ หนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปสร้างนะครับไฟล์ PHP ขึ้นมานะครับ เพื่อจะใช้ในการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่าง PHP กับ MySQL นะครับ คลิกขวา New Text Document นะครับ เราจะสร้าง Text Document ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ทำการดับเบิลคลิก text นี้ขึ้นมานะครับ แล้วทำการคัดลอกนะครับคำสั่งในการสร้างไฟล์ PHP นะครับ คลุมดำทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็คลิกขวาวางลงไปนะครับ ซึ่งนะครับคำสั่งในการเชื่อมต่อนะครับ ฐานข้อมูลนั้นนะครับ จะใช้ localhost นะครับ แล้วก็ user คือ root password ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ฐานข้อมูลที่เชื่อมก็คือชื่อว่า my database ที่เราสร้างสำเร็จไปเมื่อสักครู่นี้ครับ จากนั้นจะทำการเซฟไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ save as นะครับ แล้วตั้งชื่อไฟล์ว่านะครับ login dot php นะครับ แล้วก็ encoding ตรงนี้จะเลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด และจะนำไฟล์นี้นะครับ ไปไว้ที่ drive C AppServ World Wide Web นะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม Save ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับ login dot php อ่าตรงนี้นะครับ พร้อมที่จะทำงานเรียบร้อย เมื่อเราได้ไฟล์ login PHP นะครับ และสร้างฐานข้อมูลนะ Database เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปจัดการไฟล์ Construct ทู นะครับ ในการสร้างระบบ Login ขึ้นมา ไปที่เมนูไฟล์นะครับ เลือก New จากนั้นเลือก New Empty Project คลิกที่ Open ขึ้นมานะครับ ทำการสร้างพื้นหลังของหน้า Login ขึ้นมานะครับ คลิกที่ Sprite นะครับ บี จี Login กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพนะครับที่เราทำไว้แล้วนะครับ จาก PowerPoint นะครับนำมาวางไว้นะครับ จากนั้นนะครับ Layout หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เราก็จะคลิกขวา Rename นะครับ ตั้งชื่อว่า Login Event Sheet หนึ่งนะครับ เราก็จะ Rename เป็น Event Sheet Login คลิกขวาที่ Layout คลิกที่ Add Layout นะครับ จากนั้นเลือก Add Event Sheet ตั้งชื่อ Layout นี้ว่า Success นะครับ และ Event Sheet ตรงนี้ก็ Rename นะครับ เป็น Event Success ในหน้า Success เราก็สร้างนะครับ Background ขึ้นมา Insert New Object Sprite นะครับ บี จี Success นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปนำภาพ Success เข้ามาวางใน Layout นี้นะครับ เมื่อสร้าง Layout เรียบร้อยนะครับ เราก็จะกลับมาที่หน้า Layout Login นะครับ ตอนนี้เราได้พื้นหลังมาแล้วนะครับ เราจะสร้าง Object อะไรบ้างนะครับ คลิกขวา Insert New Object นำ Text Box เข้ามานะครับ ตั้งชื่อ Text Box นี้ว่า txt user นะครับ สำหรับเก็บชื่อ user นะครับ อ่า แล้วก็มาวางตรงนี้ จากนั้นคลิกขวา Insert New Object Text Box อีกครั้งหนึ่ง ตั้งชื่อว่า txt pass สำหรับนะครับพิมพ์ password นั่นเอง วางไว้ตรงนี้ คลิกขวา Insert New Object นะครับ เลือกแบบ Button นะครับ ตั้งชื่อว่า btn Login กดปุ่ม Insert นะครับ คลิกลงไปนะครับ เอาปุ่มมาไว้ตรงนี้ คลิกขวา Insert New Object เลือก Text นะครับ ตั้งชื่อว่า txt feedback กดปุ่ม Insert นะครับ คลิก แล้วก็วางไว้ด้านล่างนะครับ จัดตำแหน่ง horizontal left ให้เป็น center เราจะใช้ในการแสดง feedback เวลา Login ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ จากนั้นตรง visible ตรงนี้นะครับ initial visible ให้เลือกเป็น invisible ให้ซ่อนไว้ก่อนนะครับ ตอนที่ยังไม่แสดง feedback นะครับ เราจะซ่อนข้อความนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นคลิกขวา insert new object เลือกนะครับไปที่เว็บแล้วก็เลือก AJAX เข้ามานะครับ กดปุ่ม insert นะครับ เพราะเราจะใช้ AJAX ในการเชื่อมต่อไปที่ไฟล์ PHP นั่นเองนะครับ ในส่วนของ password ตรงนี้นะครับ เราจะให้แสดงนะครับ จุดจุดจุดเวลาพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเลือกนะครับ ใช้นะครับตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก text เป็นแบบ password นะครับ เฉพาะช่องนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อพร้อมทุกอย่างแล้วเราก็จะไปที่ event login นะครับ เพื่อจะพิมพ์โค้ดต่างๆนะครับ เริ่มต้นนะครับ คลิกขวา add global variable ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่านะครับ user นะครับสำหรับเก็บ username นั่นเองนะครับ เลือกเป็นแบบ text กดปุ่มโอเค คลิกขวา add global variable นะครับ ตั้งชื่อว่า pass นะครับ ก็คือ password นั่นเอง เป็นแบบ text เช่นเดียวกัน กดปุ่มโอเค เสร็จแล้วคลิกขวา add global variable นะครับ ตั้งชื่อว่า user ไอ ดี นะครับ เป็นแบบ number มีค่าเท่ากับ ศูนย์ กดปุ่มโอเคนะครับ เราจะใช้ตัวแปร สาม ตัว จากนั้นนะครับ คลิกที่ add event ขึ้นมา ไปที่นะครับ txt user next เลือกนะครับ on text change done add action ขึ้นมา เลือก system next เลือก set value next จากนั้นนะครับ เลือก value ที่ชื่อว่า user นะครับ ตรง value ศูนย์นี้ลบเลขศูนย์ออกนะครับ จากนั้นเราไปดับเบิลคลิกที่ txt user แล้วก็ไปดับเบิลคลิกที่ text ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็น txt user text คลิกที่ done นะครับ เมื่อมีการนะครับพิมพ์ข้อมูลลงไปในช่อง user นะครับ ก็จะนำค่าที่พิมพ์นั้นไปเก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า user นั่นเองนะครับ add event ขึ้นมาอีก เลือก txt pass นะครับ กด next on text change done Add action system next set value next นะครับ แล้วก็เลือก pass นะครับ ลบเลขศูนย์ออก ไปดับเบิลคลิกที่ txt pass แล้วนะครับ ไปดับเบิลคลิกที่ text box text ตรงนี้นะครับ ก็จะได้คำสั่ง txt pass text เรียบร้อย คลิกที่ done นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ add event ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ system next ทำการ compare variable นะครับ next แล้วก็เลือก user นะครับ เท่ากับ equal to นะครับ value ศูนย์นี้ให้พิมพ์เครื่องหมายคำพูดหรือ double quote ลงไปนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done แล้วทำการคลิกขวาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเฟืองนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่า make of box นะครับ ให้คลิกลงไปหนึ่งครั้งก่อน แล้วคลิกที่เดิมคลิกขวา add ครับ another condition นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งเงื่อนไข ไปที่ system next เลือก compare variable next นะครับ เลือก pass equal to นะครับ ตรงศูนย์นี้เราลบออกพิมพ์เป็นเครื่องหมายคำพูดนะครับ ความหมายตรงนี้หมายถึงค่าว่างยังไม่มีการพิมพ์ข้อมูลใดๆลงไปนั่นเองนะครับ คลิกที่ done ถ้า user ก็ไม่พิมพ์ password ก็ไม่พิมพ์นะครับ เราจะให้ทำอะไร เราก็ add action ขึ้นมา ให้ปุ่ม btn login นะครับ คลิกเลย แล้วเลือก next นะครับ ไปที่ set enable next แล้วเลือก disable done นะครับ ให้มันเป็นจางๆไว้ก่อนนะครับ จากนั้นคลิกลงไปตรงหน้า System ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นสีส้มทั้งหมดเลย คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วไปที่ add เลือก add else นะครับ ไปที่ add action เลือก btn login next นะครับ set enable next แล้วให้เลือกเป็น enable นะครับ ก็คือให้ปุ่มมันเข้มนะครับ เมื่อมีการพิมพ์ข้อมูลลงไปแล้วให้แสดงว่าปุ่มนี้คลิกได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ add event ขึ้นมาอีก ไปที่นะครับ btn login กด next นะครับ เมื่อปุ่ม btn on click นะครับ เลือก on click คลิกที่ done เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็ add action เลยนะครับ ไปที่ AJAX นะครับ next แล้วก็เลือกนะครับ request ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ทำการไปเรียกไฟล์นะครับ แท็กตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า login นะครับ เอช ที ที พี ตรงนี้นะครับ ลบออกก่อนนะครับ เพราะได้ทำการพิมพ์โค้ดตัวอย่างไว้ให้แล้วนะครับ สามารถที่จะนะครับ ก็ไปวางได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับคำสั่งคลุมดำนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็ทำการ Ctrl V ลงไปเลยนะครับ ซึ่งนะครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ก็จะไปเรียก localhost นะครับ พร้อมกับไปเรียกไฟล์ login php พร้อมกับนะครับ ตัวแปรนะครับ fname และ fpass โดยจะเรียกตัวแปรนะครับ จาก construct ของเรา เดี๋ยวตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวแปรให้ตรงกันนะครับ user name ตรงนี้เราตั้งชื่อว่า user เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะลบคำว่า name ออก อ่า เสร็จแล้ว password เราพิมพ์คำว่า pass เฉยๆนะครับ ก็ลบคำว่า word ออกให้เหลือแค่ pass นะครับ เมื่อนะครับถูกต้องแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ done อ่า เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็มาตรวจสอบว่า AJAX โหลดเสร็จหรือยังนะครับ ไปที่ add event ขึ้นมา ไปที่ AJAX คลิกที่ next นะครับ แล้วเลือก on complete นะครับ คลิกที่ next แล้วก็พิมพ์แท็กเมื่อกี้เราพิมพ์ว่า login นะครับ ก็พิมพ์แท็กเดิมให้ตรงกัน done นะครับ จากนั้นไปที่ add action นะครับ เลือก system คลิกที่ next นะครับ แล้วก็ set value นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัวแปรที่ชื่อว่า user ไอ ดี นะครับ เลขศูนย์ตรง value นี้ลบออกนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องได้ค่า ค่าหนึ่งกลับมาก็คือนะครับ ไปที่ AJAX ดับเบิลคลิกเลยนะครับ แล้วก็ไปดับเบิลคลิกที่ว่า last data นะครับ ajax last data ถ้านะครับได้ค่าคืนมาเป็น หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่าข้อมูลนั้นตรงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกขวาตรงลูกศรสีเขียวหน้า AJAX นี้นะครับ add sub event ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ system next ทำการ compare variable next นะครับ ตรวจสอบค่าตัวแปรที่ชื่อว่า user ไอ ดี นะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า ศูนย์ นะครับ ก็คือได้ หนึ่ง มานั่นเองนะครับ done ถ้าได้ หนึ่ง มาแสดงว่า username และ password นั้นเรากรอกถูกต้องตรงกันกับฐานข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เราก็ add action แล้วก็ให้ system next go to layout next นะครับ ไปที่ layout success นะครับ ไปแสดงหน้าที่บอกว่าคุณล็อกอินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จนะครับ เราก็คลิกลงไปหน้า System ตรงนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็ add else แล้ว add action ขึ้นมานะครับ เลือก txt feedback นะครับ คลิกที่ next แล้วก็เลือก set text นะครับ จะให้แสดงข้อความอะไร ถ้า username กับ password ไม่ตรงกันนะครับ เราก็พิมพ์เลย invalid นะครับ user นะครับ หรือนะครับ password ครับ wrong หรือ incorrect อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค คลิกที่ done นะครับ นี่คือในส่วนฝั่งของ Construct ทู นะครับ คำสั่งมี แปด บรรทัดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ คลิกที่หน้า Login จากนั้นคลิกที่ Run Layout ครับ อ่า ทีนี้นะครับจะทดสอบนะรันพิมพ์ข้อความนะครับที่ผิดๆลงไปนะครับ กดปุ่มโอเคอ่าข้อความไม่แสดงแสดงว่าโค้ดยังไม่ครบนะครับ กลับมาเช็คดูอ่าตรงนี้นะครับ text feedback นะครับ เราได้สั่ง invisible ไว้นะครับ เราได้สั่งเป็น invisible ไว้ feedback ตรงนี้เราจะต้อง add action เข้ามานะครับ ไปที่ text feedback กด next แล้วก็เลือกนะครับ set visible นะครับ next แล้วก็ให้แสดง text ออกมานะครับ done โอเค รันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ A A A หนึ่งหนึ่งหนึ่งกดโอเคอ้าว invalid user or password wrong นะครับ คุณพิมพ์อะไรผิดสักอย่างหนึ่งอ่ะ เราจะลองพิมพ์ถูกดูนะครับ ก็คืออภิวัฒน์นะครับ แล้วก็ ห้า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  นะครับ เพราะว่าเราได้ทำการนะครับ ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วนะครับว่าชื่อนี้นะครับ มีแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ กดที่ปุ่มโอเคดูนะครับ Login success นะครับ แสดงว่านะครับ ชื่อและรหัสผ่านตรงกันนะครับ ก็สามารถที่จะล็อกอินเรียบร้อยนะครับ นี่คือโค้ดคำสั่งนะครับที่ใช้ในการทำระบบล็อกอินนะครับด้วย Construct ทู ซึ่งนะครับจะทำการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ โดยใช้นะครับ AJAX นะครับ request ไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับที่เป็นไฟล์ PHP นะครับ เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาตรวจสอบนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ